ตัวนำหน้า เดินมาดูสวน สวนมีแต่ป่า มีแต่หญ้า เฮ้ย เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง ไปละ ไปละ จะมาดูว่า เม็ดบุก เม็ดบุกเก็บได้หรือยัง จะมาดูนะคะ อันนี้ต้นสาคู นี่ต้นสาคู นี่นะคะ อันนี้ต้นสาคู นี่นะคะ ยังเก็บไม่ได้จ้า นี่ เห็นไหมคะ <laughs> ตัวป่วน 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 นี่นะคะ ยังเก็บไม่ได้เลยนะคะ นี่ ยังเล็กๆอยู่ นี่ค่ะ ยังเก็บไม่ได้จ้า ยังลูกเล็กอยู่เลย ยังลูกเล็กอยู่เลยนะคะ ยังเก็บไม่ได้ เพราะยังไม่แก่ นี่ค่ะ เนี่ยเนาะ โอ้ย ต้นนี้ล้มละ ไม้ทับ นี่นะคะนี่ เม็ดบุก เม็ดบุก เม็ดบุกจ้า เยอะแยะเลย เป็นดงอยู่เลยนู่นค่ะ โอ้ย ดู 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 ดูเม็ดเขา เห็นไหมคะนี่ เนี่ย เนี่ย เป็นเม็ด นี่ เยอะมาก เยอะมากๆเลย นี่ค่ะ มาดูป่า พามาดูป่าบุก พามาดูป่าบุกนะคะ น้ำยังเต็มคลอง เอ้ย ไม่ใช่คลอง สระ สระ นู่นค่ะ น้ำเต็ม เนี่ย ตัวป่วนทั้งหลายนี่ อันนี้ก็มี เห็นไหมคะ เม็ดบุก ประมาณสัก 1 เดือนเนาะ อีก 1 เดือน น้ำเต็มสระอยู่เลยค่ะนี่ น้ำล้นสระ โห ดูต้นนี้ สุดยอดมากเลย เม็ดเต็มไปหมดเลย ได้อย่างนี้ทุกต้นทุกต้นก็ดีเนาะ ได้แบบเนี้ย ได้ทุกต้นทุกต้นก็ดีค่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มาละ ลูกชายล่ามาละ <laughs> ลูกชายล่ามาละ ลูกชายล่า ไปลูกปะ มากลับกันเถอะปะ ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเร็วเลย อันนี้บุกปีนี้ บุกปีนี้นะคะนี่ ขึ้นเต็มเลย อ่ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ